พวกกูโคตรไก่อะ อะไรมันนึกว่ากูตายแล้วเหรอวะ วิชานินจาหายตัว
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
พี่หมูผมโปรดระวังคอมอายุสิบปีของผมนะพี่ คอมเครื่องหนึ่งสามารถอยู่ได้ถึงสิบปีเลยเหรอ ถ้างั้นในเครื่องนี้กูว่าวางใจได้ยาวๆแล้ว พวกมึงเอางี้ ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ กับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อีกกี่ปีเปลี่ยนดิ อันนี้คือสเปคคอมกู สอง สาม หรือสี่ หรือเปลี่ยนแม่งปีนี้เลย พรุ่งนี้เปลี่ยนพี่ก็เฮี้ยแล้ว ถ้าเล่นแต่ L สิบปีก็ไม่ต้องเปลี่ยนให้มึงพูดดีนะเนี่ย เล่นเกม Triple A ไหมไม่ค่อยอะครับเล่นแต่เกมตระกูลโซอันนั้น Triple A ไหม โดนได้ไงสัตว์ดาบยาวดีว่ะ มีสไลด์ละต้องระวังนะ เล่น Nightreign ไหมไม่ครับไม่ไม่ มันแนว roguelite มากกว่าป่ะ Nightreign ผมเลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ผมชอบเสพเนื้อเรื่องแล้วก็บอสที่ยากๆไปด้วยอ่ะ ไปช่วยมอร์กาน่าไม่ได้ป่ะ อืมอืม ขอให้มึงโดนป้อมตีสักทีไอสัตว์สไลด์อยู่นั่นไงเฮียเก่งมาก cancel auto ตัวเองอะดิ mana ไม่มีแล้วด้วย แต่มันมี ignite อ่ะ ปล่อยแม่งหนีไปก็ได้มั้ง ผมได้ freeze อ่ะ แล้วมันไม่มี teleport ก็โดนกูนะไอ้ไฟ โดนหนึ่ง wave เต็มเต็ม
Enemy
<laughs> อืมติดลม
How could you turn from blessed? The damned. The grave is your home.
ช่วยอยู่เพื่อน
Feel its pull.
เหี้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแม่งร้องเหมือนกำลังจะตายอ่ะ
Your tomb.
จบแล้วเกมนี้ไม่หนุกเลยชอบดูผมแพ้อ่ะ
Take shape. Prison.
ไม่โดน
It is necessary.
โอเคมันหนี รับได้ไงไม่หนุกเลยเอาไอ้เหี้ย
Hear
พอดีแล้วเนี่ย gameplay คุณภาพที่ช่องแชทอยากได้ไม่ใช่เหรอ เมื่อไหร่จะลบหนึ่งอะหมูกดรอมานานแล้วนะฝันเถอะไอ้เหี้ย คนอย่างกูนะจะล้านรถถังพลาด เสียตานี้เดือดเกินเก้าสิบตัวเนี่ยนะฮะ
Won't you all? Tell me of the beyond, in case I never make it.
บึ้ม บึ้ม แต่แทบตายสุดท้ายมันแค่ทุบทุบมันแค่ทุบทุบอ้าวกูเป็น YORICK ไม่กูทุบให้กูทำอะไรน้อง มึงแพ้นะเนี่ยเพื่อน
All things decay.
Everyone I knew is dead.
ถ้ามานาไม่หมดนะถูกถ้าปลาอีโดนด้วยไอ้สัตว์ ทุกวันนี้กูเอาลูกกระตาไปไว้ไหนแล้วไม่รู้เอ้ยกู skill shot ไม่แม่นจริงๆนะเว้ยทุกวันเนี้ย พี่กากลับมานี่ก่อนลูกเลิกดูสักทีไอ้เหี้ย
Life is but a is eternal. No eulogy.
พวกกูโคตรไก่อะ อะไรมันนึกว่ากูตายแล้วเหรอวะ
The voice.
วิชานินจาหายตัว อะไรหรอ what the fuck what the fuck กินให้คาตาทำไรเฮ้ย <laughs> คาตา อี อาร์ แรงเชียอะไรอ่ะเกือบเกือบ master นะมึงอาจจะไม่เชื่อก็ได้ พี่หมูใช้การจอมพลังนะครับผมเตะจอมทลายฮะ ชื่อจันหมูแปลว่าอะไรโอเฟนอกตัวร้ายมาร์คไรเดอร์ไฟครับ เฮ้ย ห้าโดนขัง โอ ที พี คืออะไรครับพี่หมูเจอในแชทเกมบ่อยมาก One Trick Player คนที่เล่นตัวเดียว
No, Lucian. I have to acquire
ไม่โดนอีกแล้ว
Let me help. The rightful
ฮะยิงไม่เข้าสองชิ้นครึ่งเด็ดแดนกับรองเท้าก่อดิ มันโดนคอมโบนี้แดกเข้าไป ในเกมนี้ดูไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
Your remains.
โอเค ชนะ ปาไม่โดนตีเอาก็ได้ทุอีไม่ต้องโดนอ่ะอย่าทุบทุบทุบสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยเฮียตัวไหนเล่นง่ายจัง เฮ้ยเกมหนึ่งขึ้น Master แล้วเว้ยแชท กลับไปที่ที่เราควรอยู่กันครับทุกคน หัวอายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่จ้า หน้าแก่ใช่ไหมล่ะเฮียคิดอยู่ในใจอะกูรู้นะเว้ย ผมยี่สิบสองหน้าแก่กว่าพี่เท่าหนึ่งเฮียพูดเว้ย
They once called these isles undying, yet die they will.
ไม่ลองเล่นเรไซท็อปดูล่ะ
ไม่ ไม่ชอบ ตัวแม่งนี่ไม่ใช่จริตผมเลยอะ
By the This never ends.
โอ้เลือดแม่งเพิ่มรัวๆเลย
Die and rise again.
ใครก็บอก nerf บิสกิตกับโดแลนคิวแล้ววะไปไปมาเลือดกูจะน้อยกว่ามันแล้วเนี่ย จังหวะตกใจนั่นแหละ กลับบ้านดีกว่าปล่อยแม่งตุยเวฟไป มันไม่ได้รถถังวายไอ้ควาย หากาแฟดำกินไม่มีเลยว่ะหมูตอนเนี่ยเดี๋ยวนายไอ้สัตว์ มึงรู้ป่ะเนี่ยว่าตอนนี้สองทุ่มสี่สิบแล้ว พาสสิบถ้าสองมันนับยุคน้อง YORICK ด้วยเหรอนับครับเนี่ยผมดูอยู่เลยเนี่ย แม่งนับหมดอะ จบเกมเลือดแม่งเจ็ดพันอะดูทรงไม่ก็หมื่น
Prepare your appetite.
เลือดเยอะขนาดนี้ดาบเล่มนั้นต้องมาแล้วปะเออคือคือกู YORICK อะน้อง YORICK ลุนคิงมึงเคยเห็นด้วยเหรอ พงศาวดารการเล่นลีกกูยังไม่เคยเห็นเลย โดดไหม หินลูกพ่อ
Dirt you return.
ไม่โดน
Let's see what They
ถังสวยอยู่นะ น่าจะยังอยู่บนต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่ามัน เอาบู
If they could see what I see.
เซตนินจาพี่ แลกสลับฝั่งกันเล่นไปเราต้องทำใจตรงนั้นนะ โอ้โหแม่งถีบเมียกูแบบ ไอ้แต่ร้านมันต้องหาทำข้างบนให้ได้อะหน้าที่ของผมตอนนี้คือไม่ตายเว้ย แต่เซตขึ้นมาบนละผมน่าจะ ดันได้ในระดับหนึ่ง
My path is a circle. My work
เออกูดูต้องการช็อตนี้อะเบส ulti มันเฉยๆ ซี เอส เกมนี้โคตรสวยเลยพี่หมูแม่นนะ
The
มึงจะให้กูไปช่วย ได้ปะไลท์แฟต สวย สวย ขอคำคมคนเล่น Wild Rift
ขอคำคมคนเล่น Wild Rift ครับ
คิดไม่ทัน Wild Rift มันตีกับไอ้มาร์กอยู่มาร์กไหนอะ มาร์กที่บอกว่า Garen รีเลือดใน fight มันเป็นเอ๋อหรือมันเป็นที่อะไรอะ มึงเอาคนที่เจอ Garen แล้วออกตัดเลือดมาคุยกับกูดิ กูเคยมีปัญหากับลัทธิพวกนี้อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะเว้ยที่แบบ ออกตัดเลือดครับทุกคนออกตัดเลือดไอ้แค่ item มันดีในสายตาพวกมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ สมมติมึงไม่ใช่ตัวละครที่แม่งต้องคีเนี่ยมึงไปออกไอ้เหี้ยดุนส้นตีนนี่มานะ มึงดู stat มันด้วยมิตาปะวะมึงแค่เอาเมาส์ไปชี้แล้วดู stat อะ
Dead shall forgive me.
ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่ skill หนึ่ง Yorick โคตรโกงไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูด มันทุบใช่ไหมดอกเมื่อกี้นึกว่าสิบล้อชน skill หนึ่ง Yorick ก็เงี้ยแล้วเนาะ skill ที่โกงที่สุดในปัตตภีอะ ปกติเล่นสับเปลือแบรนด์อะไรไอรีเลียตลอดไปครับ
Flesh torn.
ติดงอมแงมอ่ะ โทษดิ แต่บาทได้ shutdown ก็เอาช่างแม่มันดิคุ้ม แต่ถ้าเมื่อกี้ไม่มีไซรัสก็รู้ไว้ด้วย วาร์ปใกล้จัง หวังจับมันจริงมั้ยเนี่ย โดนแน่ตรงนั้นไม่มี damage ละ แค่กูยืนอยู่ตรงเนี้ย อ่ะใครกล้าผ่านกูไปปะล่ะ มันกล้าวะ มันผ่านกูไปไม่ได้มันก็เอากูอัดกำแพงแล้วมันก็ฆ่ากูไปเลยเฮ้ย กอกกูร้อยห้าสามเพื่อนกูโดนเชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะกูโดนความเสียหายเวท มันเซิร์งเมียกูแล้วไวกว่านี้ไวกว่านี้เดินไวกว่านี้อ้า เบิร์ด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 
Born.
เฮียอะไรนี่โคตรเก่ง เอาแล้วมึงมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ดูพี่แล้วมีไฟเข้าเกมเล่นดีกว่าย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 า
Don't bury me with it.
เที่ยวกูดิ
You can't.
แม่งไม่มีใครได้ดีสักคนไอ้เหี้ยที่มีไฟแล้วแม่งเข้าไปเล่นส่วนมากแม่งก็แบบพี่ผมกดได้สองตากลับมาแล้วเจอแต่ทีมควายๆเนี่ยมึงจะจบด้วยท่านี้กันตลอดพวกมึงก็รู้ ยังอยากมีความสุขแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนด้วยหน้าตาแจ่มใสก็อย่าเสือกกดเกมส้นตีนนี่ซะนี่ไงแล้วกูก็ไล่ผู้เล่นอีกรอบ
It hurts
แล้วก็มีคนแคปไปลงกลุ่ม นี่ไงครับขนาดอินฟลูเอนเซอร์ยังไล่คนไปเล่นเกมอื่นเลย แล้วแบบนี้คอมมูมันจะโตได้ยังไง อ่า แล้วใครจะไม่เชื่อคำพูดกูสตรีมเมอร์ที่รถร้านรถถังยังไม่ได้อะ นั่นนั่นนั่นไอสัตว์นรกลบหนึ่งกันเต็มเลย ทำกันอย่างพวกมึงไม่เคยรัดพลาดไอ้เหี้ย ไอ้ไซออนนี่เลยว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยไม่โดน
Your remains will It's you.
บอง <laughs> กูดูดเลือดระดับเอทรอกอะ หกร้อยหกร้อยหกร้อยอะ เลือดกูจะเต็มอีกอะเหี้ยบิวแม่งโคตรโกง เร็วจนหยุดไม่อยู่คลิกพลาดไม่ได้เกือบไหลเข้าไปในป้อม